รุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อแดงก็คือเหรียญคุกเข่า
ครับ อืม
อ่า อันนี้
อันนี้ทองคำอีก
เหรียญทองคำครับ
แต่จริงๆเหรียญคุกเข่าเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเป็นเนื้อล่างๆเนี่ยยังเล่นหากันได้เนาะราคาแบบ
เนี่ยครับก็ยังหลักร้อยหลักพันกว่าบาทก็ยังมีก็นิยมเล่นหาเพราะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้าย
นิยมไหมอ่ะ นิยมอ่า อืม
ต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญยอดนิยมรุ่นหนึ่งที่ ยังเช่าหายังเก็บสะสมกันครับ
ครับ โอ้โห ทำไมถึงต้องทำเป็นเหรียญคุกเข่าอะครับ
ผมไม่รู้ว่าตอนที่หลวงพ่อท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย
อืม
ทำไมถึงออกแบบรุ่นนี้แล้วหลังจากนั้นปีเดียวหลวงพ่อมรณภาพ
อืม โอ้
ก็สร้างจำลอง
อ่ะที่วัด
แล้วก็พระบูชาท่าน
ครับอืม
ที่เอาไว้ให้ลูกศิษย์ได้เอาไว้กราบไหว้
อ่า
นั่นคือจำลองเป็นรูปคุกเข่า
ครับผม
รุ่นสุดท้ายเลย
อืม
ความหมายของหลวงพ่อท่านอาจจะรู้ไหมหรือว่ายังไงถึงได้ออกแบบเหรียญเป็นแบบเหรียญคุกเข่าเป็นรุ่นสุดท้าย
อืมอืม อืมอืม
เนี่ยฮะ
โอ้สวยนะ
สวยฮะ
ก็ เห็นวัยรุ่นเก็บกันเยอะมาก
เก็บกันเยอะมากเพราะว่าราคาคนเริ่มเล่นพระหลวงพ่อแดงใหม่ๆยังจับต้องได้อยู่
<laughs> เล่นกัน อืม ครับคือผมว่าเซียนฝั่งเพชรบุรีค่อนข้างน่ารักเนาะ
ครับ
แล้วก็เล่นกันโหส่วนใหญ่จะเป็นเริ่มจะมี young generation อ่ะมีวัยรุ่นมีอะไรเข้ามาเยอะขึ้นเล่นมากขึ้น
ครับ ความ
ทำให้เหรียญท่านแบบค่อนข้าง
ใช่ครับ
popular
แล้วก็ นักเล่นนักสะสมคนเพชรบุรีอ่ะผมชื่นชอบความเป็นกลมเกลียวในการ
ครับ อ่า
สะสม
ครับ